อุ้ยตายวายกรีดนี่น่ากู้เหรอนี่ สวัสดีจ้าลูกๆด้วยนะจ๊ะอยู่กับแม่ของอิงเองไงจ๊ะจำได้ไหมจ๊ะที่ไปเล่นสวนสัตว์ไม่ใช่สวนสัตว์ไปเล่นสวนสนุกไม่ใช่เล่นสวนสนุกไปเล่นสวนน้ำไงล่ะจ๊ะจำได้ไหมจ๊ะไปแม่เอ้ยเอ้ยลูกรักลูกรักแม่มาแล้ว โอ้ยโอ้ย นั่นแหละนั่นแม่เองจ้า สวัสดีจ้าทุกๆคนนะจ๊ะตอนนี้อยู่กับแม่ของอิงเองนะจ๊ะถามว่าทำไมอิงไม่มาทำคลิปเหรอจ๊ะใช่จ้ะเขาขี้เกียจทำคลิปแล้วล่ะค่ะขอบคุณค่ะ หยอกหยอกจ้ะตอนนี้แม่ขอมาทำเป็นหน้าที่นี้สักคลิปหนึ่งแล้วกันนะคะ ก็วันนี้นะจ๊ะแม่ก็จะพาไปเที่ยวที่ สิ่งที่ผู้หญิงเขามาเล่นกันนั่นแหละจ้ะเขาเรียกว่า ลง ที่แต่งนะสำหรับป้าๆเขานะจ๊ะแม่เห็นในIG ใช่ IG ไม่ก็Facebook นี่แหละแม่ก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่เราต้องไปถามอิงนู้นอิงเขาเก่งเรื่องพวกนี้ แล้วก็คือว่าแม่เนี่ยไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่มันคืออะไรเนี่ยแล้วเขามายืนอะไรกันตรงนี้นี่เขายืนสนิ่งเชีย โถเอ้ยอีบ้ามันคือรูปปั้นต่างหากละอีโง่ละอีโง่ อ้าวเหรอกูไม่รู้ว่ามึงด่ากูทำไมอะแล้วอันนี้คือห้องอะไรโอ้โหห้องแต่งตัว นี่มันสวรรค์ของผู้หญิงชัดๆนี่ โอ้มีอะไรกูนี่เฉยเลย เจนี่มันรองเท้ามือไหนคะอ๋ออันนี้มือสามจ้าเอาแล้วมึงเนอร์ทำไมอะอ๋อพอดีมันลบลมกับเจ๊นะจ้า อ๋อนี่รองเท้ามือสามเนาะอ๋อว้าวน่าสนใจ มีแว่นตาแล้วก็มีทรงผมสุดอันเรอเพกแล้วก็มีโอ้โหคาร์บอยด้วยนะคะโอเค หวัดดีจ้ะคุณแม่ยุพินใช่ไหมคะ ใช่จ้ะมีอะไรเหรออ๋อพอดีว่าคุณจะมาแต่งตัวในงานนี้ใช่ไหมคะ อ๋อใช่แล้วจ้ะ ฉันเองแม่ยุพินใช่แล้วจ้ะเอาละค่ะก่อนอื่นเลยต้องเลือกสีผิวก่อนนะคะ รู้สึกว่าสีผิวนี้มันดำเกินไปนะคะขอดำแบบดำสุดๆเลยค่ะเอาได้เลยอุ๊ย โอ้โหก็สวยดีเลิศ perfect ดีเหมือนกันนะคะ มีอะไรอีกล่ะเนี่ยอ๋อทรงผมไหนขอให้เจ๊ดูหน่อยสิโอ้โหมีทรงผมแบบสวยมากเลย โอ้โหอุ๊ยทรงผมกระบังลม <laughs> ทรงผมกระบังลมป้าชอบมากเลยจ้ะลูกเดี๋ยวขอให้ป้าเลือกก่อนนะจ๊ะเอาเป็นกระบังลมสีชมพูโอ้โหเลิศเลยค่ะ กระบังลมสีชมพูดิป้าชอบมากเลยไหนมีแว่นด้วยไหนขอลองเลือกแว่นหน่อยสิจ๊ะโอ้โห มีแว่นโอ้โหแว่นคิตตี้โอ้โหป้าชอบจังเลย โอ้โหมีอะไรให้ป้าอีกบ้างไหมนี่ โอ้โหมีแว่นนี้ด้วย โอ้โหมันดูแบบ มันดูลูกคุณหนูเกินไปอะต้องเอาแบบ ป้าๆหน่อยอะค่ะนี่เลยโอ้โหเลิศมากเลยปัง ปังแน่นอน โอ้โหโอ้โหป้าชอบมากเลยค่ะอือหือ อวบอิ่ม มีหมวกด้วยเหรอ เอาหมวกกันน็อกไปก่อนไหม ไม่เอาดีกว่ามันไม่ค่อยเข้าคอนเซปต์ ฉันคิดว่าเอาอันนี้ดีกว่าเป็นหมวกคาวบอยนะ คาวบอยก็ต้องเป็นสีนี้โอ้โห เลิศมากเลยมีอะไรนี่แมสเหรอโอ้โหจะเป็นคนเปิดเผยรอบร่างนะจ๊ะไม่เอาดอกจ้ะอุ๊ยมีติ่งหูด้วยต้องเอาแบบติ่งหูใหญ่ๆป้าชอบโอ้โหเลิศมากเลยดูโรค่ามากเลยโอ้โหสีเหลืองเลยจ้ะเหมือนฟันป้าเลยจ้าแล้วมีอะไรอีกเหรอนี้อ๋อมีกระเป๋า backpack ดังขึ้นอีก backpack backpack อ๋อมีกีตาร์ด้วยอ๋อพอดีป้าไม่ได้รักในเสียงดนตรีเนี่ยจ้ะขอบคุณจ้ะ
What? What the fuck?
อุ้ยมีกระเป๋าด้วยโอ้โหเอากระเป๋าไหนดีคะเนี่ย โอ้โหกระเป๋านี้มันไม่เอาดีกว่าค่ะเอาแบบกระเป๋า Gucci belt นี่เลยค่ะโอ้โห ป้าชอบมากเลยแล้วกระเป๋าสีดำป้าชอบสีดำมา มีอะไรอีกอะมีรองเท้าด้วยเดี๋ยวแป๊บนึงนะจ๊ะป้าขอแต่งหน้าก่อน ท่านั่งของฉันนี่กุลสตรีจริงๆเลยโอ้โห มีที่ต้องเอาหน้านี้ไม่เอาดีกว่ามันหน้าแบบ คลาสโนวาเกินไปต้องแบบสีนี้เลยจ้ะโอ้โห รสมากเลยค่ะ อันนี้แบบไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะมันแบบ หน้ามาดูอุ่มอิ่มเกินไป แล้วหน้านี้สิโอ้โห ฉันว่าหน้านี้ได้นะ ฉันมั่นใจว่าฉันจะเอานะ หน้าไหนดีอะ เอาหน้านี้ดีกว่าโอ้โหฉันชอบมากหน้านี้ว้าว ป้าตาเขเลยมีเสื้อผ้าไหนบ้างโอ้โห มีแต่เสื้อผ้าสมัยวัยรุ่นป้านี่ไม่ใส่ไม่เป็นสักชุดหนึ่งชุดอะไรบ้างล่ะเนี่ย โอ้โห โหชุดนี้จำได้เลยสมัยยุคช่วงแห่งโควิด -19 โอ้โห อ๋อมีรองเท้านี่นะป้าขอใส่รองเท้าแกะแล้วกันนะจ๊ะนี่เลยจ้ะเป็นรองเท้าสีนี้เลยจ้ะเอาเป็นสีนี้แล้วกันนะจ๊ะ เลิศมากเลยค่ะคุณป้า ไหนต้องเอาแบบอะไรอีกอะ ใช่คุณป้าน่ะต้องมีกระโปรงใช่แล้วคุณป้าต้องมีกระโปรงกระโปรงไหนดีอะ เอากระโปรงแบบบานเลยไหมจ๊ะโอ้โห เหมาะกับป้ามากอุ้ย อันนี้ฉันว่าอันนี้เหมาะกับฉันดีนะฉันชอบเลิศมากเลย ป้าดูแบบ อ้วนทันทีเลยอะก็ใส่กระโปรงวันนี้ มีอะไรด้วยเนี่ยมีหูอ่ะเดี๋ยวใส่หูดีกว่า ไหนหูอะโอ้โห ซูมหน้าใกล้ๆไม่เจอหูเลย อันนี้คือเล็บใช่ไหมจ๊ะเอาเป็นเล็บสีชมพู อุ้ยตายแล้วนี่ป้าเป็นตัวอะไรล่ะนี่ น่ารังเกียจโอ้โหรู้สึกว่าป้านี่เริ่มสวยขึ้นมาทุกวันแล้วนะคะ โอ้โหเลิศมากเลยค่ะคุณป้าเล็บหรือผีปอบเขาเนี่ยคุณป้าเล็บหรือผีปอบเขาเนี่ยคุณป้า คุณพี่หน้าซีดคะ ถึงจะเท่าไหร่หรอคะฉันโอเคไหมอะคะ ชอบไหมคะ ฉันชอบไหมอะคะฮัลโหล ดมตีนกูหน่อย สวัสดีค่ะฮัลโหลคะคุณอยู่ไหมคะเนี่ย อ่ะคุยกับไอ้นี่ดีกว่าอีเจผิวซี่คนเดิมเอาไงคะเท่าไหร่คะ คุณพี่คะหน้าของฉันดูดีมากไหมคะ ฮัลโหล
หน้ามึงตูดมากอีสัตว์
โอเคขอบคุณค่ะ คุณคิดยังไงเกี่ยวกับตัวของฉันเหรอจ๊ะคิดว่าฉันสวยไหมฮะคุณเจ๊ผิวดำเอ้ยเจ๊ผิวขาว โอ้โห20เต็ม20โอ้โหขอบคุณมากเลยจ้ะ thank you so much เลยจ้าเมื่อกี้เพิ่งด่ากูอยู่ว่าหน้ามันมา
หน้ามึงตูดมากอีสัตว์
อ่ะก็สำหรับวันนี้นะจ๊ะป้าก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะป้าไปแล้วนะจ๊ะลูกเดี๋ยวไม่ใช่จ้ะป้ากลับมาก่อนโอเคก็จะอันนี้ก็นะจ๊ะป้าก็ต้องขอลาไปก่อนนะจ๊ะก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆที่มารับชมป้านะจ๊ะป้านี่ก็ขอบคุณทุกคนจริงๆที่มารับชมนะคะเห็นไหมเล็บป้ามันปีปอบแล้วป้าไปตัดเล็บแป๊บ ก็ใครนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับอีป้านี่ด้วยเดี๋ยวมึงพูดอะไรเอาเดี๋ยวตัวละครหาย